สำหรับคนที่มีอาการไอบ่อยๆ ไอเรื้อรัง เจ็บคอนะคะ แล้วก็ในคอมีเสมหะเยอะ เดี๋ยวเรามาลองน้ำสมุนไพรสูตรนี้กัน น้ำสมุนไพรสูตรนี้สามารถช่วยเรื่องอาการไอ ขับเสมหะในคอเสลดในคอได้นะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอแค่เลก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยค่ะ ตามที่เห็นเลยสมุนไพรที่แค่เลว่าก็คือมะกรูด ตามที่ทราบกันนะคะว่ามะกรูดเนี่ยมีประโยชน์เยอะแยะมากมาย ใช้ได้ทั้งภายในร่างกายแล้วก็ภายนอกร่างกาย และนำมาปรุงอาหารทำให้อาหารมีรสชาติดีด้วยค่ะ ค่ะ เราจะหั่นมะกรูดนะคะ ให้เป็นซีกแบบนี้ค่ะ เหมือนเราฝานมะนาวหั่นมะนาวนะคะ จากนั้นก็นำไปใส่ข่าย่างปลาค่ะ แล้วก็ทำการปิ้งหรือว่าย่างได้เลย ให้น้ำในตัวมะกรูดเนี่ยเดือดออกมาเลยนะคะ เมื่อเราย่างมะกรูดเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็นำลงมาแล้วก็ทำการคั้นเอาแต่น้ำใช้ที่คั้นมะนาวคั้นแบบนี้นะคะ พวกเม็ดหรือว่าเนื้อมะกรูดที่มันเยอะเนี่ยจะได้ไม่ติดไปด้วยนั่นเอง จากนั้นตามด้วยเกลือป่นนิดหน่อยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่น้ำปลาสะอาดลงไป ในส่วนของปริมาณแค่เลไม่มีให้เป๊ะๆ เพื่อนๆก็ลองกะปริมาณเอานะคะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ ดื่มจนกว่าอาการไอหรือว่าเสมหะในคอจะมีอาการดีขึ้น ค่อยหยุดนะคะเพื่อนๆ จิบทีละอึกสองอึกได้เช้าเย็นเลยค่ะ ในส่วนของเปลือกมะกรูดตัวนี้นะคะ เราจะไม่ทิ้งสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ แค่เลจะเอาไปเอาใส่ตะกร้าขนมจีนแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปใส่ไว้ในตู้เย็น ช่วยดับกลิ่นอับในตู้เย็นได้ดีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ ก็ลองทำดูกันนะคะ สาระเล็กๆน้อยๆที่แค่เลนำมาฝากทุกท่าน ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ